สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเรียมค่ะ
คุณเรียมนี่เราทักทายกันทางแชทหลายครั้งแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับคุณเรียมอยู่แถวไหนครับ
อยู่นครนายกค่ะ
นครนายกคุณเรียมเป็นสะเก็ดเงินใช่ไหมครับ
คิดว่าใช่นะคะเพราะว่าอาการมันเหมือนกับที่สะเก็ดเงินหมดเลยค่ะ
อ่ะ <laughs> หมายความว่าอาการที่ขึ้นเนี่ยตรงกับรูปภาพที่เราเอาขึ้นโชว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่มันไม่เยอะขนาดนั้นค่ะ
แต่ไม่เยอะอ๋อ
มันเป็นที่หัวที่หน้าท้ายทอยเป็นหมดเลยค่ะ
ที่ขึ้นเนี่ยลักษณะเป็นดวงหรือเป็นอะไร
ตอนแรกๆก็เป็นดวงค่ะตอนหลังมันก็เป็นปื้น
อ่า อ่า
ที่มือที่เล็บ
ที่มือที่เล็บ
ใช่ค่ะ
อ่า
ตอนเย็นจะต้องแช่เอาเจนิฟูดแช่ทุกเย็นตอนนี้ที่มือหายแล้วค่ะ
แช่เลยเหรอ
แช่ค่ะ
ผมเคยได้ยินแต่เขากินนะคุณเรียมเล่นแช่เลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแช่มือค่ะใช้น้ำน้อยๆหน่อยแต่ว่าใช้แช่มันหายไวค่ะตอนนี้ที่มือหายหมดแล้วค่ะ
เหรอ อุ้ยอันนี้สูตรใหม่อะเอาไปแช่นี่ไม่เคยได้ยินนะ
มือหายหมดเลยค่ะตอนนี้
หายแล้วเหรอ
ที่มือหายค่ะ
ที่มือ
แต่ที่จะเหลืออยู่ตอนนี้ก็เหลือตรงท้ายทอย
<laughs> โอ้โห คุณเรียมไปไกลกับผมเยอะเลยนะ
ค่ะแช่ค่ะเพราะว่ามันทรมานค่ะ
เดี๋ยวที่เล็บมันเป็นยังไงถึงตัดสินใจละลายเจนิฟูดกับน้ำร้อนแล้วแช่นิ้วลงไป
ที่มือมันขึ้น
เออ
รอบเล็บแล้วก็ตรงที่มือ ตรงฝ่ามือก็ขึ้นและตรงที่นิ้วมือก็ขึ้นค่ะเวลาเราไปซื้อของอ่ะเราไปยื่นให้เขาแล้วมันก็คนเขามองที่มือแล้วมันก็น่าเกลียด
เออใช่ใช่ใช่อายเขา บางคนเขาก็คิดว่าเราเป็นอะไร
ก็เลย ตัดสินใจคุยกับทีมงานของน้องบิว
อ่าคุณบิว
ขอความยืนยันจากเขาว่าหายจริงไหม
อ่า
ถ้าหายจริงก็ จะลองสักตั้งจะเชื่อใจสักตั้งหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าหายจริง
แล้วก็เลยตัดสินใจสั่งมาหนึ่งกล่อง
ถามว่าใช้เวลานานไหมเขาบอก1 เดือนสั่งมารอบแรก3กล่องหมดไปแล้วตอนนี้สั่งมารอบสองนี้5กล่อง
สามกล่องสี่ ล็อตที่สองสั่งมาห้ากล่องนี่เหลือกี่ซองไอ้ยกินไปกี่กล่องแล้ว
ตอนนี้ยังเหลืออยู่3กล่องค่ะ
กินไปสองก็กินไปอีก30ทั้งหมดกินไป75ซอง
แต่ ค่ะแต่มันก็ไม่ได้ทานทั้งหมดนะคะคือ 1เรามาแช่มือด้วยค่ะ
75 ซอง อืม <laughs> คุณมาบัญญัติวิธีการรักษาใหม่ให้เราแล้วนะแล้วก็คุณได้ผลด้วยใช่ไหมครับ
1 ซองค่ะได้ผลค่ะได้ผลจริงๆค่ะแต่ต้องแช่น้ำหน่อยนะคะครึ่งชั่วโมง
เออครึ่งชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะใช้น้ำน้อยๆหน่อย1ซองนี่ใช้ประมาณ3ครั้ง
หนึ่งซองใช้สามครั้งเหรอ
ใช่ค่ะพอประมาณแล้วเราก็เก็บรักษาไว้ให้ดีแล้วก็แช่ไปครึ่งชั่วโมง
คือเวลามัน
ทุกวัน
ไม่พออะคุณเรียมเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญคุณเรียมคุยต่อรอบหน้านะคุณเรียมนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลามันหมดก่อนนะแต่ว่าผมได้สูตรการรักษาใหม่จากคุณเรียมเนี่ยผมเนี่ยเหมือนกับคุณดาวุฒคนเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วเป็นแผลเนี่ยเขาเอาเจนิฟูดโรยหรือว่าเอาละลายน้ำแล้วก็ให้มันเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นโคลนนะเอาป้ายเบาหวานเนี่ย
ค่ะค่ะ
ได้ยินมาเยอะมากแล้วก็ทำกันเยอะมากนะครับแล้วก็หายอย่างชัดเจนนะกินด้วยทาด้วยแต่ว่าแช่เพื่อรักษาสะเก็ดเงินเนี่ยผมเพิ่งจะได้ยินเป็นครั้งแรก
แช่เสร็จมือนิ่มหมดเลย
แช่เสร็จมือนิ่มเลย
แต่หลังจากแช่เสร็จแล้วเราต้องใช้ ว่านหางจระเข้นะคะสเนล
สูตรเขาเนาะ
พอล้างน้ำเปล่าออกปุ๊บเราก็ใช้ว่านหางจระเข้ถูมือไอ้นี่มือเลย
โอ้ โอ้ อ๋อแล้วปัจจุบันนี้กินไป45ซองแล้วนะครับหายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ตอนนี้หน้าไม่มีแล้วค่ะหายไปถ้าพูดจริงๆก็คงประมาณสัก
โอ้
60% ได้ค่ะ
โอ้หน้านี่ไปเกือบหมดแล้ว
หน้าไปเกือบหมดแล้วค่ะแต่
นิ้วอ่ะ
นิ้วหายเลยค่ะ
นิ้วหายเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยต้องขอบคุณมากเลยครับเป็นความหวังใหม่นะที่มาให้กับเพื่อนๆที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับขอบพระคุณมากเลยครับแล้วก็เดี๋ยวยังไง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
รบกวนมาให้ความรู้กันอีกนะครับ
ค่ะ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีอย.มั่นใจได้ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ง่ายๆ แค่ชงแล้วดื่ม ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ 40 กว่าบาทเท่านั้น โทรเลย 092-273-9325 092-273-9325 092-273-9325